สบายดีพี่น้อง ฮอดไปฮอดไป
กันว่าเหลืออีก 2 นาที
ใส่ละบัด 2 นาที แม่นหรือบ่แม่นล่ะพี่น้อง
วนไปวนมาอีก แล่นเส้น 24 ฮอด แล้วฮอด แล้วไกลก่อนเลย มีหมุนป่าหมุนดงมาอีกเนาะ ฟาร์ม อันมาจากลำน้ำแก้ว
ทางใดล่ะบัด 2 นาที
ไปทางไหน อีก 1 นาทีถึงนะ อีก 1 นาทีก็จะลง เครื่องเราก็จะลงแล้ว บอกผู้โดยสาร ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ อีก 1 นาที เราจะลงจอด กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยด้วย ปลาแคบเข้ามากสิ แคบแซ่บ
ทางใดล่ะ 1 นาทีคือมีแต่ป่าแท้
อีก 900 เมตร อีก 800 เมตร อีก 750 เมตร สิได้พาออกมา นี่คลองลำพะเพิง ทีมงานเรียนสิทธิ์เขื่อนลำพะเพิงออกมา มันจะเลยไปสอดแทรกทางไหนติดถนนใหญ่
อีก 500 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ตกยังไปหน่อยนะ ไปทางขวานะ รัดเข็มขัดนิรภัยดีนะครับ นี่ดิ ที่นี่นี่ 25 สนาม คือมีแต่เฮาผู้เดียว คือมีแต่เราคณะเดียวเหรอ มาถึง
ไม่พัชรีบ่นะ วันที่เท่าใด โอ้ บรรยากาศ เป็นตาหนาวแท้มื้อแลง
คือจังเส้นทางมันก็จังสิมาแคมปิ้งเนี่ย มา ฮอดก่อนหมู่ รถใหญ่การใช้กับ ปักหมุดใหม่เลยทีมงานปักหมุดบ่ลงตัวนี้ สนามแรกบ่เด้อ ว่าเป็นคณะแรกบ่ที่มาฮอดมาถึง จุดมีไรอาบน้ำบ่เนาะ โอ้บอกเขาแล้ว อาบพุ่นเด้อพะนะ รู้อาบน้ำบ่ คือว่าเสียวน้ำลูกสาวว่าซั่นน่ะ
เขาป่าเลยบ่ เดี๋ยวไปหาเพิ่นว่า
ปลาหล่นล้วนพี่น้องปลาหล่นล้วนเลย อย่างว่าเทียนผูกเสียกไว้ในเวทีเดี๋ยวนี้มันขายของ
มันเป็นหน้าเวทีติ
เออ หน้าเวทีอยู่นี่วะ
เออ
เสียกไว้ คืออยู่เลยนะ
อืม เว้ย เว้ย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  เว้ยมันแม่นบ่ล่ะปะ
แม่นจะได้กับแม่น บ่แม่นเป็นไปบ่ได้
โอ้ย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 เว้ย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 
คนละมีคนเต็มอยู่คน
คือพลิกหน้าพลิกหลังอยู่แต่บ่ซั่นเด้
มีคนเต็ม
โอ้ย โอ้ยตายตายตาย
นั่นเห็นบ่นั่นปักหมุดไปอ่ะ เลยไปหมดแล้ว
เบิ่งเด้อเฒ่ามันพื้นบ่อันนี้เด้
โอ้ยคนเต็มอยู่ห่วงหยัง
บ่ความหมายว่าพื้น มันเป็นหลุมซั่นดอก นี่แหละนี่แหละ ว่ามันบาย่านมันโลมเนี่ยมันบ่โลมดอกแต่ว่าจังซี่แหละ โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยังโลมมันบ่โลมดอกมันไก่ย่ำโลมแล้ว
แกนอยู่หมด ขึ้นไม่เหมือนโลกกาศว่าง รถคันใหม่แต่ละรถพยาบาล เลยบาดลาดเลย
แต่ว่า เราต้องอาบ ตอนมีแดดเด้กันอาบแดดเบิดนี่เด้ยสัก
เนี่ย เออย่างไปอาบน้ำเนี่ยไรอยู่เดียว
ว้ายสักตายแท้เราต้องอาบใส่แดด
จุด
มาแล้วมาแล้วทีมงานมาแล้วพี่น้องหน้างาน
โอ้ยโอ้ยค้างกันไต อันตรายยังมันรถไม่โอ้ยโอ้ยค้างค้าง รถไม่พี่น้องรถไม่
หยุดห้องน้ำข้างแล้ว
มุดนี่ เบิ่งได้มุด เขาตรงบ่ เช็คเส้นทางขอเส้นทางก่อนที่10 เมตร
เป็นไปได้อยุติพี่น้องพอหยุดมาหอดขั้นแรก
เออ
เป็นไปได้หรือ
เป็นไปได้ไงไม่อยากเชื่อเลยนะ รถไม่พี่น้องคันนี้
รถพับรถพับ
อ่า
รถแก้พับ
เก๋พบ คันเดียวมาก่อนเอา
แม่ขั้นสมแล่นกลับขึ้นมาทางใดคือข้าจะมาทางใดไง
เออ
ขั้นสมก็มาทางนี้
แล้วเดี๋ยวขอมาจากปักธงชัย
เด้
มาจากปักธงชัย
ทีมงานกำลังเขามา
ส่งพิกัดให้ทีมงานอยู่
ทีมงานกำลังเข้ามาเป็นคันที่3พี่น้อง สำหรับรถแกอุปกรณ์ ประยุทธ์เปลี่ยนไปได้จังใดประยุทธ์มาหอดขั้นแรก
เนาะ ไม่อยากเชื่อเลยมันเบอร์
เป็นไปได้หรือ <laughs> ว่าเรามีแต่หอดขั้นสุดท้ายหมู่ เชิดเชิดเชิด
เช็คก่อน 10 เมตรเหมือนเดิม
เชิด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  เขาเจ้าคือเฮ็ดเป็นสั้นอันสูงจังซี่ บ่เฮ็ดเริ่มๆเนาะ
เออ
เนาะ
ข้างกันใจติดเป็นแถบเลยพี่น้องเลย รถบัส
มาเบิ่งน่ะ
<laughs> ค้าง มามามาเออเกือดเกือดเกือด โอ้ยบอกกันแล้วโอ้ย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  กันสิวกันแลแล้ว
สุย
รถบัสต้องออกไปพุ่นเนาะ ยังสิไปได้
นี่เด้
เออ
ทางพี่ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง